เออเอาอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งเอาละเปิดไป
นี้เราอยู่ที่การแสดงกายกรรมแกะ
ดูกายกรรม
ในกล้องมันสว่างแต่
หน้าเราอยู่ไหน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Scenery Sheep Show สวัสดีวันหยุดนะครับผมครูโบครับวันนี้รับหน้าที่พาทุกท่านไปรู้จักกับเราเด็กนักเรียนแกะใน Scenery School แห่งนี้และที่นี่เป็นโรงเรียนสอนแกะที่แรกที่เดียวในประเทศไทยครับนักเรียนแกะตัวแรกที่จะออกมาทักทายมาต้อนรับทุกท่านเป็นประธานนักเรียนของเราขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านประธานแพนด้า วันวัน ค่อยๆมาลูกค่อยๆมาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เหมือนหมาที่แสดงเลยอ่ะ
ใจเย็นเออช้าหน่อยช้าหน่อยเบาได้เบาลูกเออเอาอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งเอาละเปิดไป สวัสดีครับ แพนด้าเป็นแกะสายพันธุ์ไทยคลอริเดลซึ่งเดอะซีนารีวิลเลจฟาร์มของเราได้ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์แกะสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมารวมถึงนักแสดงของเราทุกคนในวันนี้เป็นแกะสายพันธุ์ไทยคลอริเดลนะครับนักเรียนแกะตัวต่อไปเป็นเด็กนักเรียนที่น่ารักเรียบร้อยนิสัยดีแถมเรียนเก่งด้วยพบกับน้องเลยดีกว่านะครับน้องลุลา สวัสดีครับครูบิว
สวัสดีค่ะครูโบ
ครูบิวครูผู้ฝึกสอนนักเรียนแกะของเรามาพร้อมกับลุลานะสาวน้อยตาโบ
ตาด
อ๋อตาดำเฉยๆนะครับตอนดึกใช่ไหม ไม่เล่นด้วยเหรอ ไม่เล่นด้วยอ่ะอ้าววันนี้จะให้ลุลาของเรามาโชว์อะไรครับ
ำเอาวิชาที่ชอบได้ไหมคะ
เอาที่ชอบสุดๆเลย
คณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์เก่งเยอะเด็กเด็กคนไหนชอบวิชาคณิตศาสตร์บ้างครับยกมือหน่อย
เจ๊
โอ้เก่งมากเลยนี่คนนี้คนแรกเลยอ๋อวิชาคณิตศาสตร์น้องอยู่ชั้นอะไร
อนุบาลสอง
อนุบาลสองเออเลือกให้ครูโบหน่อยได้ไหมเลือกให้หน่อยว่าจะให้ลุลาของเรามาโชว์อะไรมี บวก บวกบวกบวกและบวกลูก เอาอะไรอีกครับ บวกแล้วโอ้โหเสียงดังฟังชัดน่ารักที่สุดนะ บวกเลขได้ไหมโอเคงั้นเอาลบแม่ หยอกเล่นหยอกเล่นนะเอาบวกเลขนะลุลาของเราบวกเลขแต่ว่าตอนนี้อยากจะได้โจทย์เลขยากๆสักโจทย์หนึ่งขอเป็นโจทย์เลขหลักสิบบวกหลักสิบผลลัพธ์ไม่เกินหนึ่งร้อยมีท่านไหนอยากจะให้โจทย์เลขลุลาของเราทำไหมครับ
เจ๊ไหม
มีไหม
เจ๊ไหมลูกเอาละ
ไหน ขอเลขสองตัวลูกขอเลขสองตัว
ยี่สิบสามบวกเจ็ด
ยี่
สิบเอ็ด
เอาเอายี่สิบก่อนดีกว่ายี่สิบยี่สิบเมื่อกี้ไหนคนไหนคนไหนครับคนไหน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 คนนี้เหรอครับฮะปั๊บ ยี่สิบบวกกับอะไรดีครับ อะไรดีครับคุณสวย เอาเลยน้องน้องเหมือนกลัวครูโบอ่ะ ยี่สิบไอ้นี่ไงเมื่อกี้น้องบอกยี่สิบหกสิบเลยยี่สิบหกสิบไปเลยรู้คำตอบยังคะ โอ้ชูไว้ชูไว้ ชูไว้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 นะเอาละยี่สิบหกสิบครับเดี๋ยวให้ครูบิวอธิบายโจทย์เลขให้ลุลาเข้าใจแล้วเมื่อลุลาเข้าใจแล้วจะให้ครูบิวมาคาบคำตอบที่วางเรียงกันอยู่ด้านหลังนะครับ
ให้ลุลาไปคาบค่ะ
อ๋อให้ลุลาคาบอ๋อแต่ครูบิวต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆเลยครับตัวเลขด้านหลังไม่เรียงอะครับ
ค่ะ ทำไมคะ ใจร้ายมากเลยนะคุณโด
เออ ทดสอบสายตาน้องนะครับเอามา เขาว่ากันว่านะแกะเนี่ยเป็นสัตว์ที่ความจำสั้นนะครับบางทีนะฮะลุลาของเราเนี่ยฟังครูบิวอธิบายอยู่ดีๆเดินถอยหลังสามก้าวลืมโจทย์เลขไปเลยก็โอ้ยเอ้ยเอ้ยและคำตอบตัวแรกเลขศูนย์ถูกต้องไอ้ อะไร อะไรคืออะไรมันไม่ใช่
สองบวกหนึ่งหลักสิบนะ สองบวกหนึ่งหลักสิบให้ต้องรีบมาแต่ทางข้าวไหมที่
เอาละ ตัวอะไรครับ ตัวอะไรยี่สิบบวกสิบคำตอบคือสามสิบถูกต้อง ลุ้นไหมลุ้นไหม ลุ้นเนาะเออเดี๋ยวว่าแต่ท่านผู้ชมลุ้นเลยครูฝึกก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยสม่ำเสมอไม่ค่อยไม่มีสมาธิเลยอ่ะเห็นอะไรให้น้องกินตลอดครับ
อาหารเม็ดค่ะ
มันคือทำมาจากอะไรครับ
ธัญพืช
ทำไมต้องให้กินตลอดครับคุณบิว
เพราะว่าแกะเป็นสัตว์ที่มีสี่กระเพาะกินทั้งวันแล้วก็ถ่ายทั้งวันเลยค่ะ
ไม่มีสักวันเลยที่จะอิ่มนะครับกินได้ตลอดทั้งวี่ทั้งวันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ลุลาของเราไปพักผ่อนก่อนครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้ลุลา พบกับนักเรียนตัวต่อไปนะครับเขาเป็นเด็กนักเรียนที่ชอบโดดเรียนหนีเที่ยวครับเด็กๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างต้องตั้งใจเรียนนะครับเจ้าตัวนี้ชอบโดดรั้วโดดกำแพงโดดหนีเที่ยวฮะไปตัวเดียวไม่พอพาน้องๆเพื่อนๆไปด้วยและล่าสุดเนี่ยได้ยินข่าวว่าเจ้าตัวแสบของเราพานักเรียนเป็ดสองสามตัวไปเที่ยวที่สะพานด้านหลังไม่รู้ว่าตอนนี้กลับมาหรือยังหรือว่าลอยตุ๊บป่องไปกับแม่น้ำลำภาชีของเราแล้ว มีใครเห็นนักเรียนเป็ดของครูโบไหมครับ ไม่เห็นเลยเหรอ ดักกี้ มาก็ส่งเสียงเลยลูก เออ ไป เดี๋ยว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 คุยก่อน ไม่ยอมทักทายท่านผู้ชมเลยดีนะเลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าห้องครัวเลยเมื่อกี้เนี่ย เขาเขาเป็นแกงดักครับเป็ดพันพันมะหลาดที่บินมาจากประเทศอังกฤษนะเพิ่งมาถึงไทย ยังไม่รู้จักเครื่องพะโล้เดี๋ยวรู้จักเลยนะอ้าวมาพบกับลูกพี่เขาเลยดีกว่าครับผมเท็กซัสแบดบอย
มาแล้วออร่า
Come on อ่ะฮะ จ่ายราคาลิขสิทธิ์มาเท่านี้ไง
ยังไม่ทันได้เกิดเลยคุณโบ
ฮะโอ้โหอ่ะนี่คือเจ้าเท็กซัสโอ้โหหมวก
กินเยอะที่
ยู บี หมดนะฮะใส่รอๆใส่รอๆอ่ะนี่คือเจ้าเท็กซัส
จะหิวตลอดเลย
bad boy ตัวแสบของเราครับชอบโดดรั้วโดดกำแพงเป็นชีวิตจิตใจอีกหน่อยจะพาไปสมัครเป็นนักกีฬากระโดดสูงนะเนี่ยอ่ะ ครูคนไหนก็เอาไม่อยู่นะครับทุกท่านแต่ไม่เป็นไรนะครับล่าสุดเราได้ข่าวมาว่าเจ้าเท็กซัสเนี่ยแกะเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่มีปัญหาด้านการมองระยะประชิดสายตาสั้นนั่นเองลองเอารั้วนี้ดูนะคุณพิว รับรองว่าไม่น่าจะกล้ากระโดดครับ
ข้างนอกลองนะคะ
โอ้ข้างนอกนี้ไม่กระไม่กระโดดครับ
เดี๋ยวเค้กขอลองนะคะ
เละป่ะ มา เฮ้ยเทคเบรกเดี๋ยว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 บังตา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 เออ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเอามาเท็กซัส ใจเย็นนะเท็กซัสนะเท็กซัสอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย
คือแล้วคุณโบ
ฮะ
มันธรรมดาไป
ฮะ
มันธรรมดาไปค่ะ
บอกว่าธรรมดาไปนี่คิดมาสามคืนแปดวัน เป็นเพราะนี่แน่เลย เออไม่เป็นไรเปลี่ยนรั้วครับเปลี่ยนรั้วว้าวุ่นเลยทีนี้ ต้องสร้างรั้วใหม่กันเลยทีเดียว อ่ะ เมื่อกี้บอกว่าธรรมดาเจอรั้วนี้เข้าไปรับรองว่ายืนขาสั้น ขาสั่นแน่นอน เออและยิ่งเจอรั้วแบบนี้ด้วยรับรองไม่กล้ากระโดดแน่ครับ
ลองเอ้ย ลองเลยนะคะคุณโบ
มา เฮ้ย โดดแล้วลอง
นี่ ต้องรั้วนี้ค่ะ
ต้องรั้วเนี่ยเหรอขออนุญาตปิดแฟลชด้วยนะครับเอาละ กล้าโดดใช่ไหมโดดดีนะใช่ไหมขยับถอยนิดอ่า เท่านี้เจ้าเท็กซัสของเราก็ต้องกลัวแน่ๆเลยเดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนนะ ตอนนี้ไป โอ้ยแกเป็นมวยผสมดีเจอไฟเข้าไปอะไรมันจะเกิดขึ้น รับรองได้ว่า กลายเป็นแกะบาร์บีคิวแน่นอน มาได้จริงโดดครับไปเลยหนึ่งสองสาม เรียบร้อยเรียบร้อยไปเดี๋ยวหัวไหม หยิกหมดแล้วในหัวเนี่ยกลัวก็ลงไปเลย
กลัวไหม
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวก็ไม่เห็นกระโดดอ่ะ
อยากได้กำลังใจค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังเป็นกำลังใจให้เท็กซัส ขออนุญาตปิดแฟลชด้วยนะครับ อีกรอบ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  โอ้ย คุณบิว
มันจะไม่เอานะจี
ไม่ไหมคุณโบ
โอ้โหกลิ่น มา
ไม่ไหมคะ
เห็นยังรอยดำๆมาจากไหนครับ แหมหยอกเล่นครับผมไม่ไหมฮะสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งมันก็ต้องมีวันที่ดำมั่งไม่ดำมั่งนะฮะ ขนเปียกน้ำหรือเปล่า
ไม่เปียกค่ะ
ขอขนเส้นหนึ่ง ขนไม่เปียกไม่ โอ้ย แก่แล้วก็โอยเนาะทำไงครับ
เก็บค่ะ
เก็บด้วยเอา เอาเอาไหม
มีกาวไหมคะ
ไม่เอามีกาวไม่เอาเอาคืนครับคืนคืนคืน จัดการไม่ไหวแล้วครับทำยังไงดี
ตัดขนเลยดีไหมคะ
ตัดขนเลยดีไหมตัดขนเลยดีไหมดีไหม
ให้กับดาวเด่นทั้งห้าได้ณบัดนี้ค่ะ และรอนี่แกะหายากมากที่สุดในโลกตัวหนึ่งค่ะเพราะจากประชากรแกะที่มากถึง สี่สิบ ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์นั้น และรอนนี่ที่ถูกขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียง ห้าหมื่น ตัว และหนึ่งในนั้นก็มายืนเด่นเป็นสง่าที่ซีนารีโพเดียมแห่งนี้แล้วค่ะ อัลฟอนส์นะคะผู้หญิงที่เคยอยู่กับ Shaun the Sheep นี่คือดาราสุดฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่ว่าขนสีขาวแน่น ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย บอลจากประเทศออสเตรเลีย มีใบหน้าขาวและจมูกใหญ่เป็นสันนูนขนฟูสีขาวมีความหนานุ่มและยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วยค่ะ ไทยคอริเดลแกะตัวอ้วนขนฟูขาวตัวนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวเดอะซีนารีวินเทจฟาร์มที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง ถึงแม้ตัวใหญ่แต่สามารถทนกับสภาพอากาศบ้านเราได้ดี และเป็นพันธุ์ที่รอต้อนรับทุกท่านอยู่ที่ทุ่งเลี้ยงแกะของเราในตอนนี้ค่ะ คาทาดิน เดิมเป็นแกะสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่มาแพร่หลายในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะประเทศเมียนมาหรือพม่า เพราะสามารถทนต่อสภาพอากาศร้อน
ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะ และล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ
บอกว่าตัดหัวใช่ไหม ตัดหัวแล้วก็ตัดขาใช่ไหม
ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติเมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกแน่นนี้ค่ะ
ล่าเนี่ยตัดขามัน น่ะนั่นน่ะน่ะ ตัดขามัน
สามจุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขน นั่นคือ หนึ่ง ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ สอง อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ สาม เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ
มีด
อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีดสี่ใบและหวีรอง การตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง
เริ่มแล้วเจ๊
และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง
อ๋อเขาสาธิตเขาสาธิต
รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการ